สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ
และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย
Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง 2 นาทีทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ free swap ด้วยถ้าใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้วแอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับผมเข้าแทรกแซงตลาดในคืนที่ผ่านมานะครับรายงานกันทั่วทั้งโลกเลยนะครับนักลงทุนครับเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าทางฝั่งของรัฐบาลและธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยจะเริ่มเข้ามาทำอะไรบางอย่างกับตลาดแล้วหลังจากนี้ ดังนั้นคนที่เทรดสกุลเงิน Japanese Yen นะครับจะต้องเฝ้าระวังกันให้ดีๆนะครับว่าการที่โดยพื้นฐานสกุลเงินเยนถ้าเทียบกับคู่สกุลเงินหลักของเราอย่างเช่นกราฟ US ดอลลาร์นะครับจะยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้น แต่หลังจากนี้คงจะไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่แล้วนะครับนักลงทุนเพราะว่าเราเสี่ยงที่จะโดนตลาดนะครับทำการแทรกแซงตลอดเวลาเลย ดังนั้นคนที่เทรดหน้า buy อยู่นักลงทุนก็ต้องระวังว่า ถ้าตอนนี้เรา buy อยู่นะเรา buy ที่สูงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรา buy ที่สูงอยู่นะครับเราจะต้องใช้ความระวังเป็นพิเศษ เพราะเวลาที่ธนาคารกลางทำการเข้าแทรกแซงนะครับมันจะเป็นภาพที่ปรากฏเห็นได้ชัดเลย คือการโดนทุบลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับใน time frame 1 นาทีจะเป็นแท่งเทียนสีแดงยาวๆ แล้วก็จะมีปริมาณ volume การซื้อขายที่มากผิดปกติ ดังนั้นตัวนี้นักลงทุนจะต้องติดตามกันให้ดีๆนะครับแต่ถามว่าถ้าแทรกแซงตลาดแล้วยังไงคุณครับ UJ จะกลับไปเป็นหน้า sell เลยไหมในส่วนของตัวคู่ J ทุกตัวเนี่ยจะยังไม่ได้กลับไปเป็นหน้า sell ครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นฐานนะครับหรือว่าความแตกต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยของแต่ละประเทศได้ ดังนั้นสกุลเงินเยนเนี่ยก็จะยังคงเป็นสกุลเงินที่มีความอ่อนค่าในตัวอยู่ เพียงแต่ว่าเราจะต้องระวังการแข็งค่าแบบฉับพลันเท่านั้นเอง ตัวนี้ผมฝากเอาไว้ด้วยนะทุกท่านนะ แล้วบอกไว้ก่อนนะ การแทรกแซงไม่ระบุระยะเวลาแล้วก็ไม่มีข้อกำหนดตายตัวด้วยว่าจะต้องลงกี่จุดอะไรแบบนี้ สิ่งที่เราทำได้คือการเฝ้าระวังครับ และก็มีสติ Money Management กันให้ดีๆนะทุกคนนะ ขอบคุณครับ